ลงพูดฮะกะ
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบอน
เดี๋ยวๆเอาน้ำออกก่อน
มือแดงพี่น้องเอ้ยใบแมงแคงเมื่อกี้นี่ มื้อนี้เฮาสิมาสอนพี่น้องเอ้ย สอนกุ้งไปก้อย
เออแนวแล้วไปเลยแล้วนะ
รดน้ำก่อนนะ
มาหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย
เก่า
มาสองแหย่งได้มื้อนี้ นี่คู่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
ผู้หญิงกับผู้ชายบ่
คู่ยิ่งกับคู่ชายไผสิได้หลายกว่ากัน
สบายดีพี่น้องมาสอนน้ำกัน
สบายดีป่าลุง
จับมันถือโคนะเต้
เด้อมานี่
เออนะจับบ่ถือคู่
อะแล้ว
เปลี่ยนคู่ใหม่
เป็นครูเป็นครู
คู่นะคู่ซ้ายพี่น้องเอ้ย ลังลุยแล้ว
ลงมาตอนนั้นไปสิทุดผู้แห้งเลยยังบ่ลงเลย
<laughs> ทางไหนยังบ่ลงอยู่ทางนั้น <laughs> กำลังสิลง
เริ่มแล้ว
ตั้ง ว่าเลยนะเฮาไปท่านจะเข้ากูทุบ
พูด
เย็น
เพียงคอบ่นั่นนะคือนั่งเอาบ่นั่นน่ะ
เพียงก็ได้เลย
งั้นยับไปไก่ฝั่งไหนจักหน่อย
อึดนะอยู่นะกินพี่น้องเอ้ยจักสิกินพี่สัง ซื้อกะบ่ไหวบ่มีเงิน
แต่ก็คือเราพ่อมีเนี่ยยุ่งก็ได้
ซื้อกะบ่ไหวนำบ่มีเงินดอกสิหาหยัง
กินอะไรพวก นอนบ่กลางมุ้งนอนบ่ได้
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทงไร่ทงนา เบิ่งแหน่ข้าวนาเขาเจ้านะพี่น้องเอ้ยงามแต่แต่บ้านนาข่อยน่ะบ่งาม โอ้ จนว่าอันนะโอ้โอ้
กระเบงโผล่นะอย่าโหนะ
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
หวย หวยก็สิโทรมึงนี่แหละ
ทงไร่ทงนาเขียวงาม สิโง่ไปทางไหนพุ่นโง่ไปทางข้าเจ้าพุ่น <laughs> กำลังขึ้น จักสิได้ซำใดดอก
ไม่ถ้าเราพาจนพูนดีวะ
หึ
ฮะ
หนักตัว
หึ
อ่า
คือนักแท้สันดอก
อันเบิ่งในเด้อพาใบไม้ก็ได้
<laughs>
เฮ้ยโหลดบอกเลย
อากับปูพี่น้อง ปูกะโค้งใหญ่ ปูกะโค้งใหญ่
ที่อย่างเพิ่งนะ
กูนะขึ้นไปบอลมันลายพุ่น
ลาย น้อย พอดีก่อยเลยสัม
อืม
อยู่หัวน้อยกว่านี้
ตีก้อยพี่น้อง
ฮะ
ถึกต่างกันเนาะอย่างเนาะ
มีแต่ปลาตอง
อืมปลาตองกับลาย
มันสิได้อยู่
เก็บไปตองเอาฉีดเอารถนะ ผ่านเก็บมันได้
บ่ได้ใช่ไหม
กาดกาด
โอ้ย
บ่ได้
โอ้ยคือบ่ได้ทางนะ
สอดอาวุธบ่แห้ง
ทาง ทางนี้บ่ได้พี่น้องเอ้ย ได้น้อยเดียว
โอ้ยกุ้งได้นี่ไหน
เดี๋ยวบ่ยากพี่น้องเอ้ย
บ่ได้นี่ได้ผูกุ้งเขาจนปูน
แยงอันนี้มันเอาง่ายเนาะ อันนั้นเอาโลด
ไปตอนเทิง
ก็คือแยงอันนี้เอายากอันนี้
อืม
ต้องได้เก็บเอาอันนี้ มันแซ่นบ่ได้คืออันนี้
ได้คือกันหั่น
ให้ก็อันนะ
เดี๋ยวไปมันเนาะ
มันเทิงสิเด้
มันคือบ่เอาไปนำเลย
พามาอย่างบ่ได้ได้
น้ำเลยมันมืดเลย
ไม่ ไผอองก็ได้ตัว
อย่าบอกทบ
<laughs> ไป
อ๋อ
อ้องก่อยเด้อ
จีอองมานี่
ไผสิอองบัดนี้
จะอ้องก่อยเด้อ
ประกาศก็ ประกาศก็อองบ่โก้
ใช้การอ้องก่อยก็ได้นะ
อ้าว
พอดีขีดแตก
โอ้ยผมไม่ได้นักปานนั้น
เฮ้ย <laughs> พี่น้องจ๋าหากระไดน้อยนึง <laughs> คนคนหาคน
แล้วกล่องบุญนับพยัง
อืม แต่กล่องบนับก็อยากเขาเจ้าวะหักย่ามกินแล้วนับได้ <laughs> อันสอนเราบ่นับ <laughs> ย่ามกินแล้วจังนับ
เต้เอาเกือบนะ หาอย่างบ่ได้เลยค่ะ
เขาบอกให้ถือเอาโคม
พี่น้องจ้า มื้อนี้มาสอนกับผู้บ่าว ผู้บ่าวผัวเขาผู้หนึ่ง
ห่วย
ไหว
<laughs> ผู้บ่าวชดผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย
ห่วยชดคือกันได้
<laughs> อยากชดอีกเพิ่นก็ได้
ชดชด
ชดเนาะ ชดเบิดเนาะ
เออว้าชดเบิดแล้ว
อ่า สิเลือกไฟดีเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ตอนเมียเขาเจ้าบ่มานี่เมียเขาเจ้าเพอ
ห่วยเอาเอาตอนนี้ได้
เมียเผลอบ่
<laughs> ตอนเมียเพอนี่
บ่ชอบนี่นะเล่นน่ะท้ายรถไปแม่ว่าสอนได้
เออมาแดงครบข่อย ถือกระขู่หลัดผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย
มีเกิด
ผู้บ่าวสอน <laughs>
ผากน้ำ
บาทที่สองเนี่ย ได้ห้อย อุ้ยกระปูอีกแล้ว
หอยกี้กี้
ปูอีกแล้วมาฉันจะเอาไปจี
มีแต่ปลาซิวหน่อย ก็เสียนะโอ้
อุ้ย
ที่ต้ม หอยโข่งก็มี
เอาแล้วเนาะ
เอา
ตักอันนั้นกัน
เอามากัน
โอ้ยปลาซิวกับ
คือว่าหลายเนาะ
พอดีเกาะแสบ <laughs> ขี่คมอำลำ อะไรถือกล่องไปเงี่ยงเลย
กุ้งละน้อยแบบนี้เนาะ
เอาก็จับเอาหมดข้าง
เออ กล้าแก
มันบ่มีบนสอนลายแถวนั้น
ครับปะถึงไปถอดเครื่องลงมาแล้วนะ มา
เฮ้ยเอาเฮนเบิร์ดหนึ่งกว่าเมื่อกี้หอยเนี่ย
จับเอาอยู่แล้ว
นี่น้อยนี่หอยนี่น้อยนี่
เฮ้ยน้อย
เอาเบิร์ดมันอึดเนี่ยกิน ไปต่อโอ้ยมีแต่ป่าแต่ดงพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วเริ่มค่ำแล้ว สีคำคำเหมือนเหมือนนะ
เดินเดิน
ผู้เดือนก็ขึ้นแล้ว
ก็ดีๆว่า ลงน้ำ
พี่น้องพระเจ้าพาข่อยมาหลอกป่า
ฮักกะหอดน้อง
บ่แม่นพระเจ้าพามาสอนพี่น้องเอ้ยฮักกะฮอดน้อง ย่างจนเมื่อย ผู้บ่าวพาลัดป่าลัดดงจักสิพาลัดไปหยังเนาะพี่น้อง
เธอก็ไป
อันใด
<laughs> บอกมาดูว่า
บ่าวพระสาวหลัดป่ามา
โอ้กูเกี่ยวน้อยเดียวหนึ่งกูเกี่ยวเขาก็ดอกก็นี่นี่
ว่าน้องมันอยู่ใกล้เด้
<laughs> แพนบ่จักระบุพี่น้องเอ้ยแพนพาเลาะป่ากับบ่จัก
เลยทางไหนอี
<laughs> ทางอันทางบ่แม่นป่าบ่ได้อึดทำบ่พามา
ออกมาเรื่อยๆแล้ววะ
ยับแล้ว
คือเองจากเฮาคะแนน
ไอ้ที่เอ้ย
เอ้ามาถือขู่บ่ได้มาถือเกิบ
ใส่อันอันมองมืออะไรเด้อห้าโคมได้อะ โอ
ไม่อย่าใส่ให้เห็นนะกว่า
้
ก็ค้าผู้บ่าวใครได้คะแนนเดี๋ยวก็ค้าผู้สาวนี่
อยู่
สิได้กุ้งอยู่บ่นะพี่น้องมื้อนี้ ฮะ สองแยงสามแยงจะสิว่าบ่สิบ่ได้พอกินซ้ำบ่จัง ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข่อยสิเอาคลิปลงรัวๆได้พี่น้องสามคลิปพู้นเด้อ ติดตามชมเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อรัวๆมื้อนี้ ถ่ายไว้ยังบ่ได้เอาลง ถ้าเอาลงตอนแรง แต่ว่าบังเอิญได้สามคลิปพู้น
แล้วรู้ว่ามีผู้บ่าวพร้อมอีก
รัวๆนั่นคลิปที่สามนี่น่าสิมีผู้บ่าวพร้อม
สนใจ
มีผู้บ่าวพร้อม
สนใจบ่ได้
จักสิเลือกไผพี่น้องเอ้ยสองคน
น้ำพึ่งฟัง
จักสิเลือกคนใดดี
อีเบิร์ด
<laughs> ดีเบิดเหลือแต่บ่ดี <laughs>
ไปตามหา
พ่อเล่นนัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
ข้ามแล้วก็ยังเหาะ
ท่านบ่ได้ต่อยบ่ได้หัว
ว่าอลีได้ทางนี้นะ
เว้าอีหลีบ่ทางน่ะ
ว่าอลีทางนี้
ว้ายตายพี่น้องเขาเจ้าเว้าอีหลี เจ้าบ่ได้เว้าหลิน <laughs>
นักหน่อยเด้อ
เฮ็ดในได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
ปลากินไหนจ้ะ
ควงซองบ่เนาะพี่น้อง
เบิ่งเด้อเบ็ด
ปะโซตายเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็กล้าสู้อยู่ได้ซองนี่
ยังมึงด้วยนะ ยังมึงด้วยนะเบ็ด
บ่ได้
สิควงซองพุ่นได้พี่น้อง
บ่ท่านได้กินอ่ะ อ้าวค้อนยังมาลัดทางอ่ะนี่
ช่องแยงช่องแยงพี่น้องรุ่นรุ่นสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ พามากับพาพูนโค้งลัดป่าลัดดง ทางมาก็มีบ่พามา
มาตามทางอยู่ทางน้อย
เลิกเรื่องเลิกเรื่องเลยได้นี่
<laughs> ผู้น่ะเพิ่นชื่อเพิ่นไปก็ไปคนละทางสิไปทางใดเด้บัดนี้
เลิกเลยได้นี่นะ
อืม
เด้อมานำผู้บ่าว
อืม
เอ้เจ้าทำมายัง
ไปลัดผู้บ่าวพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องบ่ลัดดอกผู้สาวกับผู้เฒ่านี่
ยังโคตรเลยได้นี่นะ
<laughs>
อืมอืม เฮ็ดเปินก่อน
สิได้อยู่บ่โอ้ย คือส่งอยู่ได้พี่น้องเลย กุ้งงามอยู่นี่พี่น้อง ว้าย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 คืออยู่ได้พี่น้องเลย
จนค่ะ
จุดขังพี่น้องเลยจึงได้มาน้อง
กระปูก็ได้อยู่แล้ว
ฮะ เอา แยงนะให้สิถือก็แยงนะเนาะ พี่น้องจ๋า
มาพอจีแน่
สั่นลงมาสั่นลงมา
มันสั้นนะได้ รูปเอานี่แหละ ได้อยู่หักมันโบราณตัวนี้ ได้กำหนึ่ง อืม อืม
กินแค่ละมาโคมเนาะ
นี่
เป็นประดำ
มันออกอยู่รุมพู
ยันวะ
อันนี้การหากิน ตามบ้านนอกบ้านนานะพี่น้อง บ่ได้ซื้อได้แลก
บ่แล้ว
สอนสะกินหากิน
เราหาเกี่ยวเนี่ยไอ้ทางนอก
อุ้ยพี่พี่พี่งามแท้ๆสามโต
ไปบาดนี้
นี่เด็กไป
ไป
อ่ะนี่เต้นน้ำหนอง
ใช้
นะ
เอา ไหลจับกุ้ง ไป มาฮอดนี่กาสิได้ ลาพาจากพี่น้องแล้วพี่น้องเอ้ยมันมืดแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งกุ้งเอาเนาะพี่น้องมันอยู่ไกลมันบ่เห็นนั่นนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณล่วงหน้า ขอให้สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากพยาธิโควิดเบิดสุขสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆ